พระโสดาบันรู้จักอินทรียหกภิกษุทั้งหลายอินทรียหกอย่างเหล่านี้มีอยู่6อย่างอะไรเราหกอย่างคือจักขุนทรีโสตินทรีคานินทรีชิวหินทรีกายินทรีมะนินทรีภิกษุทั้งหลายเมื่อไดแลอริยสาวกมารู้จักความก่อขึ้นแห่งอินทรียหกเห่านี้ รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งอินทรีหกเกา่านี้รู้จักอินทรีย์ทั้งหกเกา่านี้ในแง่ที่มันให้รสอร่อยรู้จักอินทรีย์ทั้งหกเกา่านี้ในแง่ที่มันให้แต่โทษร้ายกาศทั้งรู้จักอุบายที่ไปให้พ้นอินทรีย์ทั้งหกเกา่านี้ตามที่ถูกที่จริงภิกษุทั้งหลายเมื่อนั้นแหละอริยสาวกนั้นเราเรียกว่า เป็นพระโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเที่ยงแท้ต่อพระนิพพานจากตัดสรุธรรมพร้อมได้ในเมืองหน้า